ตัว Rod Pod คืออะไร ตัว Rod Pod ก็คือตัวที่ตั้ง พอเราใช้ที่ตกเยอะๆเอากินอีกแล้ว มันก็จะมีโอกาสได้ปลาเยอะขึ้น ของผมก็จะเดินมาดูแล้วว่ามันอันไหนกิน อันแรกกินเห็นไหมโอ้ย 21.5 เรนโบว์นะครับสถิติ กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมบิ๊กอ้วนนะอ้วนเกมมิ่งมาเล่นเกมไปด้วยกันนะครับ เห็นหน้าจอแบบนี้ก็ต้องรู้แล้วนะครับ ว่าเราอยู่ในเกม Ultimate Fishing Simulator นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Rod Pod นะครับ ตัว Rod Pod คืออะไร ตัว Rod Pod ก็คือตัวที่ตั้ง สำหรับตกปลาใช้คันเบ็ดได้หลาย ๆ อัน แต่เป็น 1 อัน 2 อัน 3 อันตามขนาดที่เราซื้อนะครับ จากที่ผมเคยลองใช้นะฮะผมจะใช้เป็นแบบ 2 อันนี่ก็คือตัวนี้กับ 3 อันตัวนี้ แบบ 1 อันผมจะไม่แนะนำนะ 1 อันมันดียังไงก็คือเราสามารถวางได้อันนึงแล้วเราก็มาตกอีกต่างหาก มันก็ดีสำหรับช่วงแรก แต่ถ้าเกิดอะตอนที่ผมเห็นอะราคา มันจะไม่แตกต่างกับ2 อันกับ 3 อันเนี่ย เวลก็ไม่ต่างกันมากนะ ผมก็เลยเลือกซื้อตอนนั้นก็คือซื้อเป็นเวล 7 แล้วก็ใช้ได้ 2 อัน แล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นแบบเวล 9 ใช้ได้ 3 อัน แล้วผมก็ลองมาใช้เป็นแบบซื้อเป็นแบบเรือ อันนี้ก็คือใช้ตกบนเรือได้ ก็คือวางได้ 3 อัน ถ้าเกิดเรามีนะ เราก็สามารถใช้ได้อย่างที่ผมเคยบอกว่าคลิปผมอะที่ผมทำออกมาแล้วอะมันหาย ผมก็เลยมาทำใหม่นะครับ มันเลยมีตัวนี้ละ ที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัวนี้เลยที่บอกนะ ใช้ยาวใช้นาน แล้ววันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ด้วย มี Rod Pod เสร็จแล้วนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีมันก็จะใช้ไม่ได้ หรือว่าเราจะไม่รู้ว่าปลามันจะกินหรือไม่กิน มันเป็นของที่ต้องใช้คู่กัน ถ้าเรามี Rod Pod แล้วเราก็ต้องมีสัญญาณเตือนเวลาปลากินอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่ารู้ จะมีเสียงเตือน อาจจะเป็นกระดิ่ง อาจจะเป็นไฟ มันจะมีสัญญาณเตือน แล้วเราก็จะมาคุยของตัวต่อไปก็คือตัว Beat Indicator นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดหรือออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขอประทานโทษด้วย เพราะว่าผมไม่ค่อยแข็งแรงเรื่องของภาษาอังกฤษนะก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ที่ผมบอกมันจะเป็นเวลาปลากิน มันก็จะมีสัญญาณมีเสียงออกมาอย่างที่เราเห็นนี่ ตัวนี้ก็คือตัวแรกเลเวล 4 ก็คือใช้ได้แล้ว แต่ตัวนี้เหมาะสำหรับเราตกมากกว่า ก็คือเราตกกับมือ เวลาเราตกปุ๊บบางทีอ่ะปลากินเราจะไม่ค่อยสังเกต แต่ถ้าเกิดเรามีเป็นแบบกระดิ่ง ตัวนี้จะเป็นเลเวล 4 ซื้อได้เป็นแบบกระดิ่ง 59 เหรียญนะ แล้วก็เป็นแบบที่ 2 ก็จะเป็นสัญญาณไฟแล้วก็มีเสียง ไฟมันจะกระพริบด้วยแล้วก็มีเสียงด้วยตัวนี้ ผมก็ซื้อมา 3 อันสำหรับผมนะ เพิ่มมาอีกนิดนึง พอเลเวล 8 ปุ๊บเราซื้อ Rod Pod มาปุ๊บผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้เลย เสียงมันจะดังกว่า แล้วมันก็จะเห็นชัดกว่าถึงความแตกต่าง เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูวิธีการใช้ ถ้าเกิดเราใช้กระดิ่งอันข้างบนอะเลเวล4ตัวเนี้ย มันจะแทบไม่แตกต่าง แทบไม่รู้สึกเลยสำหรับผมนะ ผมก็เลยชอบใช้ตัวที่เป็นแบบไฟกระพริบแล้วก็มีเสียงด้วย แบบนี้จะดีกว่า พอเราซื้อเสร็จปุ๊บนี่ที่ขายไม่ได้ พอเราซื้อปุ๊บเวลาติดตั้ง เราสามารถติดตั้งได้ว่าเราจะเอาแบบไหนแบบ2หรือเป็นแบบ3อย่างเงี้ย เราก็สวมใส่ติดตั้งให้เขาในสล็อตนี้นะ อย่างของผมตัวนี้ก็เหมือนกัน เขาก็จะมีเป็นแบบไหน ถ้าเกิดเราใช้เป็นแบบ3อัน ผมก็แนะนำเป็นแบบตัวเสียง ก็คือเราต้องเตรียมทั้งหมด3คันเบ็ดกระรอก เราก็ต้องมี3ชุดนะ เนี่ย อย่างของผมผมก็ซื้อมาแล้ว ที่บอกผมก็จะไล่ซื้อ แล้วที่สำคัญก็คือเหยื่อ มันต้องเป็นเหยื่อสดนะ เราจะใช้เป็นเหยื่อปลอมไม่ได้ เราก็ใช้เป็นแบบเหยื่อเป็นพวกขนมปัง เศษขนมปังอะไรพวกเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นตัวพวกเนี้ยที่ผมเคยใช้นะ มันก็จะจมไปอยู่ในดิน ไปอยู่ผิวหน้าดิน ไม่ได้อยู่ในดิน ก็จะเป็นตัวพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันสำหรับเหยื่อที่ใช้นะ เรียบร้อยแล้ว แต่มา EP เนี้ยผมจะแนะนำเป็นพวกเหยื่อสดก่อน เป็นพวกหนอนไส้เดือน เป็นพวกแมลงวันที่เรามี ผมก็จะใส่อย่างละหนึ่ง ลองมาดูว่าไหนจะกินง่ายกว่า แล้วอุปกรณ์ที่เหลือก็เหมือนเดิม ก็คือตะขอ รอก เอ็น แล้วก็ทุ่นลอยที่เราจำเป็นต้องใช้ ผมก็จะไปตกกันเลยนะครับ ถ้าจะตกตกตรงไหนก็ได้นะ ขอให้มันเป็นแบบพื้นดิน เราสามารถติดตั้งได้ มีคนออนเต็มเลย เห็นป่ะ ระหว่างที่ผมกำลังพูดอ่ะ มีคนตกได้ 19 โล ต้อง 2-3 ตัวละ 2 ตัว มีอะไรพวกนี้ อันดับแรกนะ เราต้องติดตั้งที่ผมบอก พอเราติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะ มันจะขึ้นเมนูมา ว่าให้เรากดตัว U ทีหนึ่ง มันก็จะติดตั้งแล้วเห็นป่ะ ถ้าเกิดเราจะเก็บเขาก็จะมีบอกให้เรากดตัว Y นะ เรากดตัว Y ปุ๊บมันก็จะหายไป พอเรามากดตัว U ผมก็จะวางไว้ตรงใกล้ๆแม่น้ำนะ เพราะว่าเวลาวางมันจะได้ง่ายๆ ผมก็จะกดตัว U ไปก่อนเห็นไหมแล้วผมก็กดหมายเลข เป็นหมายเลข 1 2 3 ตามคันเบ็ดที่เรามีที่เราเซตเอาไว้อย่างเงี้ยของผมก็จะตั้งไว้ละ ก็อันแรกผมก็จะโยน เอ้าฝนหาย แป๊บเดียวฝนหาย กดทีเดียวฝนหาย <laughs> ทำไมอยู่ดีมันก็หายง่ายขนาดนี้อ่ะ ผมก็จะโยน ผมก็จะตีนะ ตีไปให้ไกลที่สุดสำหรับผมนะ ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆต้องการ ปลาตัวใหญ่ขนาดไหน แล้วให้มันไปทิศทางไหนอ่ะ พอถึงได้ตรงเนี้ยผมก็จะมาวาง พอวางปุ๊บเขาก็จะมีคำสั่งก็คือให้กดตัว U อีกทีนึงนะ เราก็จะวางได้ละคันที่หนึ่ง แต่เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราจะหยิบเพื่อเอามาเหมือนว่าปลากินเนี่ย เราก็กดตัว E อีกทีนึง ต่อมาผมก็กดคันที่สอง แล้วผมก็จะเล็งเล็งเสร็จผมก็จะโยน จะตีไปนะ เห็นไหมเขากินละ ผมก็ตีไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่จมน้ำมันก็ไม่ได้ ผมก็กดตัว U เห็นไหมพอมันกินปุ๊บเราก็หันให้ตัว E ขึ้นแล้วผมก็หยิบมาสาวต่อเห็นป่ะมันก็จะง่ายเงี้ย มันเอานั่นไง ก็ตัวแรกก็อดไปแล้วนะผมยังไม่ถนัดผมยังไม่ชินเอาใหม่ ตัวแรกน่าจะตัวใหญ่อยู่นะเพราะว่าคันกระรอกใหญ่ แล้วมันยังลากไปได้นะก็จะมาอยู่ให้มันเห็นตัวที่วางสามอันแล้วผมก็เหมือนเดิมผมก็กดตัว U ปุ๊บตัว E มันก็จะขึ้นสมมติว่าเราจะเอาคันที่สองเราก็เปลี่ยนมาเป็นคันที่สองเห็นไหม เอากินละพูดถึงคันที่สองก็กินเลย คันที่สองผมก็ เอามาก่อนมา โอ้ยกดไม่ได้เลยแบบว่ายื้อมากๆผมกดไม่ได้ผมไม่กล้ากดนะกลัวว่าจะเป็นเหมือนคันแรกที่โดนดึงจนเบ็ดขาดนะผมจะค่อยๆยื้อแล้วกัน โอ้60แล้วอ่ะโอ้70จะ70อยู่แล้วอ่ะ60ดึงแทบไม่เข้าเลยมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยโอ้ สาวแทบไม่เข้าสาวโคตรยากสาวแบบตึงมันตึงมากนะตึงมากสำหรับผมเนี่ยกดไม่ได้กดปุ๊บหน่อยนึงขึ้นเขียวขึ้นแดงเลย เขียวเหลืองแดงเห็นไหม ยื้อแทบไม่ได้เลยผมต้องปล่อยนะปล่อยให้เขาว่ายออกไปก่อนแล้วเราค่อยยื้อกลับเข้ามา รอบแรกคันแรกคือผมตกใจนะมาถึงได้ปลาเฉยเลย นะมันน่าจะเป็นตัวใหญ่ยื้อแบบยื้อมันมาก ยื้อไม่หยุดเลยนะ มาเริ่มละ20กว่าเมตรละเริ่มฟรีละ พอฟรีปุ๊บผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นรอบ ให้มันฝืดให้ร้อยได้ตัวใหญ่นะเพราะว่าเราต้องกด E แล้วก็ไปใช้สวิงดึงขึ้นมาโอ้ย 21.5 เรนโบว์นะครับสถิติเกือบเข้าเท่าสถิตินะสถิติของผมคือ 22.2 โลตัวนี้ได้ 21.55 กิโลนะผมพูดผิดพูดถูกเลยเบอร์ไม่ได้เล่นนานนะแต่ตัวมันใหญ่มากเห็นป่ะใหญ่จนแบบล้นมือเลยโอ้โหแบบมันสวยมากมันสุดยอดมาก ผมก็จะกดปล่อยเพราะว่าผมอยากได้เวลนะเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแล้วผมก็จะทำเหมือนเดิมนะก็คือจะตีไป ตรงกลางเลย แต่ละอันผมจะเป็นแบ่งซ้ายกลางขวาเห็นไหม ผมก็จะมาตรงที่วางคันเบ็ดผมก็จะหาว่าอยู่ตรงไหนผมก็จะวางเหมือนเดิมกดตัวยู วาง ต่อมาก็อันที่สามของผม คันอันที่สาม ผมก็จะตีไปด้านขวาเห็นไหม พอเราใช้ที่ตกเยอะๆเอากินอีกแล้ว มันก็จะมีโอกาสได้ปลาเยอะขึ้น ของผมก็จะเดินมาดูแล้วว่ามันอันไหนกินอันแรกกินเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบผัดกันกินอะทีละ step อย่างเงี้ยสำหรับผมมันก็โอเคนะ เพิ่มโอกาสได้ปลาเยอะขึ้นแล้วก็ได้เวลก็ได้ เงินเยอะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้เยอะขึ้นเห็นไหมแต่มันก็ยื้อตัวนี้น่าจะตัวใหญ่ผมว่าน่าจะมีใกล้20โลเหมือนกันนะเรียบร้อยนะโอ้ได้ตัวใหญ่อีกแล้วที่ได้ตัวใหญ่เพราะว่ามันต้องกด E แล้วก็ ส่งไปส่งไปแล้วก็ช้อนมันขึ้นมานะโอเค <laughs> เลยถ้าเลยเดี๋ยวผมก็จะเอากลับมา ได้13โลนะก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะเรนโบว์ผมก็จะปล่อยเลย เห็นไหมมันก็จะเป็น step ประมาณเนี้ยผมก็จะตีไปใหม่ เขาก็บอกว่า ปลาไม่มีไซส์ เราต้องรอผมก็จะทำเหมือนเดิม ก็คือกดตัว U ใกล้ๆแล้วก็ไปรอนี่ เห็นไหม ก็แบบนี้เองการตกปลาเป็นแบบที่วางสามอันมันจะดีอย่างก็คือมันเหมาะสำหรับ ตกปลาไซส์ใหญ่ ก็คือ10กว่าโลขึ้นไปอย่างเงี้ย15-20โลมันต้องใช้ระยะเวลารอนานนิดนึงแล้วระหว่างรอเนี้ยถ้าผมไม่มีอะไรทำผมก็จะ ตีเหยื่อปลอมเห็นไหมเหยื่อปลอมของผมผมก็จะตีใกล้ๆเนี่ยแหละผมก็จะลองใช้เหยื่อปลอมในการตก มาผมก็จะตีไปเรื่อยๆของผมมันก็ดีเห็นไหมโอกาสจากทุกทีเราตกคันเบ็ดเอา ก็คือเราใช้ได้แค่คันทีละคันตอนนี้เราก็จะมาใช้ได้ทีหนึ่ง3คันเลยเห็นไหม มันก็จะมีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดมีปลากินอย่างเงี้ยผมลองปุ่มมัน ผมก็จะเดินไปดูละว่าตัวไหนกินอันไหนกินอันที่3กินปุ๊บผมก็หยิบออกมาเลยเห็นไหมผมก็จะมาเหมือนเดิมมันสู้มือนะ เรา แบบว่าดึงมากไม่ได้นะผมก็ค่อยๆดึงเห็นไหม โอ้โหมันแบบสุดยอดมากนะถ้าตัวใหญ่ผมว่า15โลขึ้น แล้วมันก็สู้มือมากขนาดผมใช้ ลอกอันใหญ่นะ โอ้โหมันยังสู้แบบสุดยอดเลย เห็นไหมมันง่ายนะที่ผมบอกว่าตอนที่ผมมาลองเก็บเลเวลมาลองสาธิตเนี่ยเลยทำให้ผมว่าเลเวลเร็ว แล้วก็ได้เงินเร็วมาก ตอนแรกที่ผมเล่นนะโหผมตกไปประมาณ ถึง EP ที่6อย่างเงี้ยผมมีเงินแล้วมีคันจนครบหมดแล้วอ่ะก็คือผมใช้การตกอย่างเงี้ย เริ่มตกที่เลเวล8ผมเห็นว่าผมมาซื้อได้ตอนที่เลเวล5ใช่ไหมผมก็ซื้อไอตัว2อันที่วาง2อันมาแล้วก็ซื้อคันกับรอกเพิ่มแล้วก็มาตกถ้าเราทำอย่างเงี้ยอุ้ยตัวใหญ่มากนะ โอ้ตัวอีกแล้วต้องไปดู ก็ยก17 โลเห็นไหมล่ะมันก็จะมีเป็นแบบว่าไซส์ใหญ่ๆแบบเนี้ยเราก็จะรอนานนิดนึงแต่มันก็ใหญ่แล้วนะแต่21 โลแบบตัวแรกแบบ ลองใช้ ผมก็เหมือนเดิมผมก็ จะกลับไปที่เดิมแล้วก็ วางคันเบ็ดของผมกดตัว U วาง แล้วผมก็จะกด จะลองตกเหยื่อปลอมที่บอกจะตีเหมือนเดิมนะ เหมือนว่าค่าเวลาเพิ่มโอกาสการได้ปลา ไม่มีไซส์ปลาอ่ะเห็นไหมไอปลาฆาตกรด้วยมีอยู่ตัวนึง อ๋อมีกินมีกินมีกินผมก็จะเลิกตกแล้วก็ไปดูเลย ผมก็จะทำประมาณนี้นะ อันไหนอ่ะอันที่3เนี่ย3กินดีว่ะ ผมไม่ได้ที่บอก EP ที่แล้วอ่ะผมไม่ได้ใช้เมาส์ กับคีย์บอร์ดเล่นนานนะพอมาเป็น EP เนี่ยมันต้องใช้ เมาส์กับคีย์บอร์ดเพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันตกหลายตัว หลายคันมันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราต้องใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดมันจะกดง่ายกว่า ถ้ากดแค่ไอ้ถ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ แม่งโคตรสู้มือตัวใหญ่มากแน่ๆเลยมันดึงไปจะ ถึง100ละ75แล้วอะผมก็ต้อง ไม่ได้ใช้จอยนะ ถ้าเกิดมันตกอะไรที่มันแบบว่า 3-4 คันอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าเราควรใช้เป็นแบบ คีย์บอร์ดกับเมาส์มันจะง่ายกว่ามันจะดีกว่ามันจะใช้ง่ายกว่าแต่สำหรับผมใช้จอยไปแล้วผมชอบมันติดใจมันตอนมัน ได้อรรถรสมากกว่าตอนมันยื้อมันสวิงมันอะไรพวกนี้ มันยื้อมันกิน มันดีกว่ากันเยอะนะ โอ้กว่าจะลากเข้ามาได้จาก70กว่า เมตรนะตอนนี้เหลือ20ละเหลือ15ละ โอ้มันน่าจะใหญ่ มากๆนะสำหรับผม เห็นไหม เรียบร้อยตัว E โหตัวใหญ่อยู่นะ ดูทรงแล้ว โอ้14 โล ถึงจะสู้ตัวแรกไม่ได้แต่มันก็ใหญ่นะเห็นไหม เห็นไหม สุดยอด จากที่เราไปตกปลาบนหิมะไปแล้วเห็นไหมไซส์มันก็จะใกล้ๆกันอย่างที่ผมบอกเลย เพราะว่าเราใช้ตะขอไซส์เดียวกัน ตะขอก็มีส่วนนะในการตกปลาพวกเหยื่อปลอมเหยื่อจริงเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราก็ไม่มาสนใจละแสดงว่าปลามันไม่มีไซส์ เนี่ย มันถ้าเกิดมีปลามากินเดี๋ยวมันก็จะมีเสียงเอง ถ้าเกิดใครแบบว่าเบื่อ อยากได้เยอะๆปุ๊บ อยากได้บ่อยๆเราก็มาเปลี่ยนขนาดของคันเบ็ด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขนาดของคันเบ็ดเปลี่ยนตะขอของคันเบ็ด ว่าอยากได้ตะขอเบอร์อะไรอะไรพวกนี้อยากได้เล็กลงมากขึ้นน้ำหนักตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยก็มาเปลี่ยนเห็นไหมพูดถึงก็มากินเลย น่าจะตัว10 กว่าโลขึ้นไปเอ้าติดอีกอันไหนกินคันที่3ผมก็จะเหมือนเดิม ไม่ค่อยสู้มือนะผมว่าน่าจะ10 กว่าโลอ่ะ อุ้ยมันสู้แล้วนะกดเมื่อกี้เผลอแค่หน่อยเดียวไม่ได้ดูนะ มันรู้สึกได้ว่ามันแดงมันตึง มันไม่เหมือนจอยมันจะสั่นมากมันจะเล่นง่ายกว่าแล้วสนุกกว่าสำหรับผมที่ผมเล่นจอยมานะผมชอบมากเลย โอ้โห ติดหินติดหินผมจะเยอะให้มันมาฝั่งนี้นะถ้าเกิดติดหินผมกลัวมันจะ ขาดอีก เรียบร้อย เหมือนเดิมเราก็กด D ยื่นเข้าไปแล้วก็กด สวิงขึ้นมาเห็นไหมเราก็จะได้เป็นแบบมาตรฐาน ไอ้นี้ได้ปลาบูด้วยบูเท้าผมชอบมากปลาสีสวยผมชอบที่สุดละในเกมนี้ตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะ เนี่ยผมชอบ เนี่ยผมก็จะปล่อยเหมือนเดิม ง่ายๆเลย แล้วผมก็จะเหวี่ยงไปอีกตอนแรกเราเหวี่ยงไป กลางๆใช่ไหมตอนนี้ผมจะเหวี่ยงไปด้านขวา ตีไปด้านขวาหน่อยนึง ก็จะตีไม่ไกลแล้วผมก็เดินกลับมาเหมือนเดิม วางตัวยู ก็จะเสร็จละเดี๋ยวถ้าเกิดมีปลามากินเดี๋ยวมันก็ดังเองผมก็จะมาตกใช้เป็นเหยื่อปลอมนี่เนี่ยโอ้ยังไม่ได้ใช้เลยมันกินอีกแล้ว เบอร์1เห็นไหม ปลาพวกเนี้ยเหมือนว่าเขาจะมีเป็นรอบวิ่งอ่ะเป็นทิศทางการวิ่งอ่ะ ถ้าเป็นเหมือนเกมล่าสัตว์ที่ผมเคยเล่นก็จะเป็นแบบว่าลายวิ่งของพวกกระต่ายพวกกวาง พวกหมีอะไรพวกเนี้ยมันจะวิ่งเป็นวงกลมอย่างเงี้ยกลับมาตำแหน่งเดิมหรือว่ามีจุดพักกินอาหารเนี่ย เกมนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะ เราต้องใช้เวลารอแค่นั้นเองแล้วก็ดวงว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มานานมาเร็วแล้วก็มีคนตกกับเราเยอะไหมอย่างตอนเนี้ยตอนแรกที่ผมเข้ามา ผมเจอคนออนอยู่ประมาณ8คน แต่ตอนนี้น่าจะออกไปเยอะแล้วอะ ก็เหมือนว่าจะมาเล่นด้วยกันแข่งกัน มันก็เหมือนแบบว่าใครเคยเล่นเกมพวกออนไลน์ RPG MMO RPG พวกนี้ก็จะรู้เป็นพวกมอน อ๋อ15 โล ถ้าเกิดเราฆ่าเยอะๆมันก็จะ drop ตัวเกิดตัวที่แบบ ตัวใหญ่เพิ่มมากขึ้นตัวได้ของดีตัวบอสตัว mini boss ขึ้นมาบ่อยขึ้น หรือว่าเขาเรียกการ drop ก็จะให้มอนที่มี drop มีเปอร์เซ็นต์ได้ของที่ดีขึ้นอะไรมาเนี้ยมันก็เหมือนแบบการฆ่า ถ้าเป็นเกม The Hunter ที่ผมเคยเล่นไอตัวนั้นก็เหมือนกัน ที่ผมไปอ่านดูถ้าเกิดใครต้องการที่จะฆ่าเป็นแบบว่าได้ตัว diamond ตัวแบบสีสวยๆสีแปลกๆเราก็ต้องฆ่าตัวทั่วไปให้ได้มากที่สุด จนมันสุ่มเกิดตัวที่แบบดีๆสวยๆมันก็จะคล้ายกันอะไรประมาณนั้น มีคน on เพิ่มอีกคนหนึ่งละ ผมก็จะปล่อยนะ ตัวนี้ rainbow 15 โล โอเค เนี่ยแหละ ผมก็จะมาแนะนำเบื้องต้นประมาณแค่เนี้ย ว่ามันจะดีตรงที่มันเหมือนกับว่ามีเปอร์เซ็นต์การได้ปลาตัวใหญ่ๆเพิ่มมากขึ้นสำหรับผมที่ผมก็คือประสบการณ์ผมเนี่ย ตีไปปุ๊บเอาไปวางแล้วก็รอ มีเสียงค่อยกลับมาหยิบเหมือนเดิม แค่นี้เองเห็นไหมไม่มีอะไรมากสำหรับคนที่ต้องการฟาร์มเงินฟาร์มของฟาร์ม EXP ประมาณนี้นะ แบบนั้น EP นี้ผมก็จะจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือว่าต้องการให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถมาพูดมาคุยมาคอมเมนต์ได้นะครับ มาคุยกันได้ หรือว่ามีอะไรจะติชมแนะนำก็มาพูดมาคุยกันได้ ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอคนละ1ไลค์ EP นี้ผมอยากได้ 20 ไลค์ให้ผมนิดนึง เพราะว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่มีคนมาดูคลิปผมมาบางคลิปอะ หลายร้อยหลายพันคน แต่ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่เคยติดตามผมทั้งนั้นเลยนะ ผมไปดูเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ 88% ของผมอะเป็นคนดูหน้าใหม่ที่ไม่เคยติดตามผมเลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดติดตามให้ผมด้วย กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับอ้วนนะอ้วนเกมมิ่งมาเล่นเกมไปด้วยกันนะครับ มีข้อมูลมีคำติชมก็มาคุยกันได้ตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาก่อน